ร่วมเปิดศึกโดย โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเลอสกินแบบซอง เยสิฟันเวลเดน
ขอตอบนี้
ตอบว่าราศี
กรกฎรัศมีแข
ตอบตัวเอง
เพราะด้วยความที่มันเป็นข้อนี้
ที่เราแรดใช่ไหมที่เราไปแอบมีคนอื่น
ไม่เราใจเย็นๆก่อนไอก็คือมันเป็นข้อที่เซนซิทีฟเพราะฉะนั้นเราเลยไม่อยากให้มีผลกระทบต่อใครที่มีคู่ในนี้
ไม่เราไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เราไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
ไอเราก็มีดีบ้างในบางส่วนแม้แต่มันจะน้อยมากจนไอไม่เคยเห็นนะแต่มันก็คือความดีนะคือที่เราตอบเราเองเนี่ยก็เพราะว่า
อยากเลิกกับผัว
ไม่ใช่คนดี
ใจไม่อยากแต่งงานแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยใจไม่อยากแต่งงานแล้วอะ
ยังอยากอยู่
เพราะเด็กๆที่ดูอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยเนี่ยเห็นเรารู้สึกว่าอุ้ยใช่ไหม
ใจเด็ก
บางทีมันก็รู้มากไป ก็เอาตอบตัวเองแล้วกันมันเป็นข้อที่แบบเราไม่อยากแบบ
ตอบคนอื่น
ใช่เราไม่อยากตอบคนอื่น
อ่ะพล
ตอบ
ว่าราศี
พฤษภเฮ้ยมีพลาด
มาแล้ว
อะไรคุณพลอะไรเลยอะ
ทำไมอวยพร
ผมไม่มีข้อมูลครับผมตามคนอื่นเขาอันนี้
มาดูคนที่มีความรักอีกหนึ่งคนนะครับ
ไม่น่าเชื่อต่อตัวเอง
แล้วไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ชุดคลุมท้องแล้ว
นี่ก็น่าตอบนี่ก็น่า
ตอนนั้นจะเป็นสไตล์
เป็นสไตล์อย่าให้มารู้ตอนหลังซียอขอโทษนะครับ2 เดือนแล้วนะครับ
ที่ไม่ได้กลับเกาหลี
ที่ไม่ได้กลับเกาหลี
อ๋อพูดให้จบ
อ่ะซียอตอบว่าราศี
พฤษภ
เฮ้ย
ทุกคนอวยพร
อะไรวะ
เพราะว่ารอบนี้หนูเจอพี่กุ้งแล้วพี่กุ้งเหมือนแบบไม่ค่อยออร่าเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยมีราศี
ไม่ค่อยมีราศี
ใช่ค่ะ
แต่ของเราดูมีน้ำมีนวล
ออร่าพุ่งมากเลย
ท้องแรก
มีอยากกินอะไรเปรี้ยวๆไหมมีไหมอยากกินอะไรเปรี้ยว
ๆมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
และพี่นิกกี้ตอบว่าราศี
โอ้โห
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะว่าดูดีกว่าตัวจริงอีกแล้ว
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะตามคนอื่นเพราะว่า คือคนที่กี้รู้จักกี้ก็ไม่อยากจะพูดว่าจะเลิกกับแฟนไงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่สนุกนึกออกปะการเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงเราไม่ได้อยากเลิก ใช่ไหมจริงๆเราไม่ได้อยากเลิกแต่เหตุมันต้องเลิกก็คือเลิก
ใช่ค่ะแต่ไหนๆทุกคนก็ แช่งคุณแล้วดิฉันก็ไปด้วย
ต้องบอกเลยว่าหัวใจไม่ใช่หัวนม มาขยี้ให้ระบมแล้วจากไปนะครับ
มาถึงพี่เฟิร์ส
ครับผม
พี่เฟิร์สตอบว่าราศี ราศีกุม
มิ้นเว้ยมีสองคนอ่ะยังไงทำไมถึงเป็นมิ้น
มิ้นน่ะสวยขึ้นเยอะเลย
อันนั้น
จริงจริง
ผอมลง
เฮ้ย
พอสวยปุ๊บมีออร่ามีคนมาสนใจมีคนเข้ามาจีบนู่นและอย่างแฟนอยู่ไกล
ครับ
คนละภาษาคนละชาติอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็น
สุดท้ายเกิดการเลิกกลากันเพื่อเจอคนที่ดีกว่า
มีเหตุผลมีเหตุผล
เป็นอย่างนั้นเหมือนที่เราทำมา
ไม่
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะถูกทิ้งคือราศี
มีคนถูกไหม
ทั้งรายการเลยนะเว้ย
มีคนถูกไหม
มีคนถูกที่ทั้งรายการเลยนะ
มีคนถูกไหม มีคนถูกหรือเปล่า
ราศี มีคนถูกว่ะมีคนถูกนะครับเอ้า ราศี
ผ้ากุ้งผ้ากุ้งผ้ากุ้ง
ราศี พฤษภครับ ถูกทั้งรายการ
กุมภา มีนาเมษา มันจะเป็นห่วงช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะถูกทิ้ง ไม่ใช่ถูกทิ้งเพราะว่าเขาตั้งใจจะทิ้ง เขาคือสามีหรือภรรยาคุณที่เกิดในราศีพฤษภ เขาอาจจะมีภารกิจหน้าที่ภาระธุระมากมาย เหตุว่า ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะกับเรือนชะตาสิ่งใดที่มันเป็นความสุขความสมบูรณ์มันก็จะขาดหายคือมีกฎเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่า ลวิภุมมะทั้งโสรา ปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาพฤหัสเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ จะร้อนใจทุกข์ใจเพราะเหตุแห่งการผิดหวังเพราะฉะนั้นในห่วงเวลานี้ให้ชาวราศี พฤษภ เอาเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ทำตัวเองให้ดีทำหน้าที่ตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ให้งานเยอะเข้าไว้ เพราะมันมีปรากฏการณ์ของการที่ คู่รักคนรักของเราอาจจะห่างไปไม่มีเวลาบางทีนะครับ เราไม่ได้ผิดหรอก แต่มันเป็นความมักมากไม่พอของอีกคนหนึ่งนิ่งเข้าไว้ ให้อภัย ปิดหูปิดตาเขาไปพักเดียวเดี๋ยวก็กลับ เชื่อผมสิครับ อะไรก็ตามทีที่มันไม่ได้ร่วมกันมาร่วมสร้างร่วมสู้ ร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วไปฉาบฉวยในจังหวะเวลาที่มันดีแล้วมีแล้วอีกคนหนึ่งจึงอยากได้ แล้วก็แค่ความอยากบนตัณหาเดี๋ยวมันก็จบแต่ถ้าเกิดเราผู้รู้ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว มัน จบเลยนะครับนี่คือข้อสรุปในคนวัย 48 อย่างผมที่เห็นชีวิตมามากมายจำไว้นะครับความรักคือความเมตตาให้อภัยให้โอกาสคิดว่าเขาคือเพื่อนชีวิต เขาคือเพื่อนของเราเขาคือคู่ชีวิตอย่างไรเสียก็ตัดไม่ตายขายไม่ขาดต้องให้อภัยนี่คือข้อเตือนใจจากคำถามข้อนี้ครับ เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะถูกทิ้งได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ
ถ้าขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวจองโต๊ะจีนพรุ่งนี้เลย อะไรกันวะเฮ้ย
แซวแซวแซวหยอก
ไม่มีใครเขาอยากให้คุณเลิกหรอกนอกจากแฟนของคุณ คนเดียวเท่านั้นที่เขาจะตัดสินใจเลิกกับคุณหรือไม่
ครับผม ตอนนี้คติประจำใจผมได้เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
คติประจำใจผมก็คือไม่หล่อพอรู้แต่ที่มีอยู่พอแล้วนะครับผม
พอจริงๆหรือเปล่า
เราพอหรือยัง
พอจริงพอจริงนี่หยุดเลยไม่ได้แบบมีคุยอะไรกับใครเลยเงียบกิ๊บเลยแต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ของเราที่ดูเป็นคนเลวเหมือนพี่ปังพี่ป๋องอะไรพวกเนี้ยก็คือมันต้อง
เราก็เล่นไป
เป็นภาพนี้เป็นภาพนี้ผมว่าเป็นภาพแต่ไม่รู้ที่ผมเอ่ยชื่อจริงหรือเป็นภาพผมไม่แน่ใจ
ถามแล้วเราอ่ะหยุดแล้วแล้วน้องเขาแบบยังเด็กอยู่อ่ะอย่างนี้มีคนมาจีบน้องเขาเยอะไหม
คือต้องบอกว่าน้องเขาก็มีคนมาคุยด้วยแบบเวลาเขาไลฟ์เกมอะไรเงี้ยก็มีคนมาแซวตลอด
เราขี้หึงไหม
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขี้หึง คือตอนเนี้ยตรงเนี้ยออกมาตรงเนี้ยพูดตรงเนี้ยไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอเทปนี้ on air ออกไปอ่ะบอกเลยงานหยาบเลยจริงๆ แน่นอนต้องตอบคำถามอีกเยอะเลย
กี่ปีแล้วที่คบกัน
ปีกับอีกประมาณ 5 เดือน
โอ้โหใช่ไหม
อะไรนะ
เขาใช่ผู้หญิงในชีวิตของเรา
สำหรับผมถามว่าใช่ไหมก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ใช่และที่ใช่แล้ว คือหมายความว่าก็อยู่ในช่วงของการปรับตัวต่างๆนานา
คุณอ่ะหยุดที่เขาแล้วแหละ
หยุดแล้วไม่ได้คุยกับใครเลย อย่างที่บอกครับผมไม่หล่อพอรู้แต่ที่มีอยู่ผมพอแล้วนะครับผม
เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบถูกทั้งหมด 7 คนด้วยกันนั่นก็คือ พี่ปองนะคะ พี่ผัดไทยค่ะ มิ้น พี่ปัง พล จียอน แล้วก็พี่นิโคล7 คนแน่
ไม่เป็นไรนะสู้ต่อไป
ไม่เลิกหรอกอยู่ที่เราสองคน
ไม่มีของขลังอะไรให้เหรอน้ำมันพายอะไรไม่มี
ไม่มีของขลัง
เอาน้ำมันพายเหรอ ติดต่อนี่
มาที่นี่แล้ว
โอ้ยคนขายยังไม่รอดเลย
นี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภก็ดูแลเขาเรียกดูแลจิตใจของคนที่คุณรักให้ดี
มันแค่เป็นช่วงนี้แหละ ถ้าเราแข็งแรงเขาแข็งแรงรักกัน
ผ่านพ้นไปได้
ผ่านพ้นได้
ครับผมอ้าวเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้านะครับ มาดูว่าศึกข้อหน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่า น้องเขาจะทิ้งเราจริงๆนะฮะก็แสดงว่าน้องเขาคงไปเจอคนที่ดีกว่า ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าก็ถือว่า เขาได้เลือกแล้วก็ให้เขาไปถ้ามันเป็นก็เป็นเรื่องธรรมชาติคนเรามันก็มีพบมีจากอย่าไปซีเรียส คิดให้เป็นภาพสภาพกลางๆเอาไว้ มีความสุขกว่า
ราศีใดในช่วงนี้จะรวยล้นฟ้า
มิ้นเนี่ยผมเดาว่าแฟนเขาคนในอนาคตเนี่ยนอร์เวย์น่าจะทำธุรกิจอะไรที่มันใหญ่โตมาก ขายถั่วงอกขายผักชีขายกะหล่ำ
ประเทศนอร์เวย์เนี่ยตรงนั้นน่ะมันธุรกิจเกี่ยวกับการเดินเรือทำอะไรเงี้ยมีโอกาสที่เขาจะเป็น
เรือข้ามฟากไง
นอร์เวย์ชัยนาทนี่ เรือข้ามฟากนอร์เวย์ชัยนาท